สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ประกาศหอมให้หัวข้อว่าบุรีรัมย์เข็มสามก้นขวด เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ก็อาจจะเป็นจริงดังว่ารัฐบาลเนี่ยจะพังเพราะว่าเนื้อในเนี่ยเป็นสนิมนะครับในขณะที่คนทำงานก็พยายามที่จะชี้แจง เรื่องการจัดสรรวัคซีนเพราะว่าการเมืองเนี่ยเอาไปหาประโยชน์โจมตีสามเวลาหลังอาหารกันเลย แต่ก็มีคนของรัฐอีกพวกหนึ่งที่ทำลายความเชื่อมั่นนี้ไปหมดสิ้นนะครับเพราะว่าคงจะเคยชินกับระบบเส้นสายโอ้อวดบารมีจนหน้ามืดไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมานะครับกรณีวัคซีนก้นขวดเข็มสามที่บุรีรัมย์นี่คือหนึ่งในพฤติกรรมทำลายความน่าเชื่อถือการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาล ถ้าเกิดว่ายังมีเรื่องแบบนี้อยู่ยากครับที่จะชี้แจงเรื่องการจัดสรรวัคซีนที่เป็นธรรมดา นิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ดังนี้นะครับ บอกว่ารัฐบาลจะพังกับวัคซีนก้นขวดนี่แหละ หนึ่ง อาจารย์ธงทองจันทรังสุเป็นคนแรกที่ออกมาเปิดประเด็น ว่าทำไม ตำรวจบุรีรัมย์ได้ฉีดวัคซีนเข็มสามไปแล้วทั้งที่เข็มสามเนี่ยควรจะฉีดกระตุ้น ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศก่อน สอง ผู้บังคับการตำรวจบุรีรัมย์พลตำรวจตรี รุทธพลนวรัตน์ก็ชี้แจงบอกว่าเป็นเพราะตำรวจเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวหน้าไปรับผู้ป่วยจากกทมกลับมารักษาตัวที่บุรีรัมย์และวัคซีนที่ฉีดเป็นวัคซีนก้นขวดที่เหลือ ไม่ได้ไปเบียดบังใครเพราะปกติแล้ววัคซีนที่ฉีดจะเหลือก้นขวดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เข็มจึงนำมาฉีดให้กับตำรวจ และก็ข้อสามนะครับ แต่ถ้าหาก ไปดูภาพข่าว ที่พันตำรวจเอกสุเอกฉินธนทรัพย์ผู้กำกับบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ขณะฉีด วัคซีนเข็มที่สามเนี่ยปรากฏว่าพันตำรวจเอกสุเอกบอกว่า ถ้าเป็นคนประสานขอฉีดวัคซีนให้กับตำรวจเองนะครับไม่ได้บอกว่าท่านขอฉีดวัคซีนก้นขวดด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยดำเนินการฉีดให้ก็แสดงว่าไม่ใช่วัคซีนก้นขวดเหมือนกับที่ผู้การบุรีรัมย์กล่าวแต่อย่างใด ต่อมาข้อสี่ครับหากเป็นเช่นนั้นรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขต้องชี้แจงแล้วนะครับว่าตำรวจจังหวัดอื่น ได้ฉีดวัคซีนก้นขวดเข็มที่สามกันบ้างแล้วหรือยังหากว่ายังแสดงว่ามีการเลือกปฏิบัติจริงๆซึ่งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยการเลือกปฏิบัติและความอยุติธรรมมันจะไปทำลายระบอบนี้ให้พังยับเยิน ผมว่าหากท่านนายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือตอบคำถามเรื่องของวัคซีนก้นขวดที่บุรีรัมย์ หากท่านตอบไม่ได้ผมก็ไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าเรื่องนี้น่ากลัวนะครับสุดท้ายเนี่ยผมเกรงว่ารัฐบาลจะพังกับวัคซีนก้นขวดนี่แหละครับไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก นี่เป็น บทความที่คุณนิพิษได้เขียนเอาไว้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่าทีนี้มาถึงคำถามที่รัฐบาลต้องตอบและแก้ไขปัญหากันอย่างจริงจังว่าทำไมต้องมีเรื่องมือใครยาวสาวได้สาวเอาอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่เรื่อยเลยยิ่งตะกะพรรคภูมิใจไทยดูแลกระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วเนี่ยระเบิดเถิดเทิงครับ ไฟเซอร์จากการบริจาคของอเมริกากำลังจะเข้ามาหนึ่งล้านห้าแสนโดสกำลังถูกจับตามองเรื่องความเป็นธรรมในการจัดสรร คนที่มีหน้าที่ชี้แจงพูดไปตอนนี้แทบจะเป็นศูนย์ครับเพราะว่าวัคซีนก้นขวดก็ที่บุรีรัมย์นี่แหละครับ คำว่าบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ยมันก็ชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องไปตีความอะไรกันอีกแต่เพราะการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลที่หิวกระหายคะแนนเสียงมันไปทำลายความตรงไปตรงมาจนหมดสิ้น จากนี้ไปเนี่ยใครนะจะเชื่อครับว่าไฟเซอร์ที่ได้มาหนึ่งล้านห้าแสนโดสเนี่ยจะถูกจัดสรรอย่างเป็นธรรม จริง สบคปรับแผนการกระจายวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ห้าแสนโดสจะกระจายไปยังบุคลากรด่านหน้าทั่วประเทศ แปดแสนโดสให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์สัญชาติไทย ล้านห้าแสนโดสให้กับชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยเน้นกลุ่มผู้สูงอายุและมีโรคเรื้อรัง อีก สี่หมื่นห้าพัน โดสให้กับผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศนักเรียน นักศึกษานักกีฬานักการทูตอย่างนี้เป็นต้น อีก สองพันห้าร้อย โดส ทำการวิจัยแล้วก็อีก สี่หมื่น โดสสำรองเอาไว้ส่วนกลางสำหรับการตอบโต้กับการระบาดและจะมีใครเชื่อครับว่าเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่ในเมื่อมันเกิดปัญหาเรื่องวัคซีนที่บุรีรัมย์เนี่ยซ้ำซากมีอะไรรับประกันได้หรือไม่ว่าไฟเซอร์ หนึ่งล้านห้าแสนโดสจะไม่ลงในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกรณีพิเศษ ถ้าเล่นการเมืองกันแบบนี้เนี่ยมันหมดยุคแล้วนะครับถ้าคิดจะเล่นต่อรัฐบาลเนี่ยพังแน่นอนไม่ใช่เพราะว่าตอบคำถามไม่ได้นะครับแต่เพราะนายกจัดการเรื่องซ้ำซากแบบนี้ไม่ได้ อย่าลืมสิครับขณะนี้วัคซีน ฉีดกันไปแล้ว สิบหก ล้านโดสประชาชนเพิ่งฉีดเข็มแรกไป สิบสองล้านห้าแสนโดสตามเป้าเนี่ยต้องฉีดให้ได้ ห้าสิบ ล้านคนเพราะฉะนั้นมีประชาชนอีก สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนคนที่ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเดียวแต่ตำรวจบุรีรัมย์ไปเข็มสามเข้าไปแล้ว ลำพังตำรวจบุรีรัมย์หาวัคซีนมาฉีดกันเองได้อย่างนั้นเลยครับนี่คือความเลวระยำของการเมือง ครับก็ชักจะหวั่นใจนะครับจะมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นกับไฟเซอร์หนึ่งล้านห้าแสนโดสหรือไม่ถ้าเกิดรัฐบาลพังแน่นอน หมดความน่าเชื่อถือความศรัทธานี่ดำดิ่งเป็นศูนย์เลยยากที่ประชาชนจะไว้วางใจอีกนะครับเพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยนะครับพายุใหญ่ยังมาไม่ถึงฉะนั้นหากไม่ประคับประคองกันให้ดีเอาเท้าราน้ำเรือมันจะล่มกลางมหาสมุทรเอาง่ายๆนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์เริ่มจะได้รับผลกระทบแล้วโรงงานผลิตชิ้นส่วนหยุดการผลิตเพราะว่าพนักงานเนี่ยติดโควิด โรงงานประกอบรถยนต์เดินหน้าไม่ได้เพราะว่าขาดชิ้นส่วนการขนส่งไม่สะดวกเพราะว่าติดเคอร์ฟิวอีกสักพักหนึ่งก็จะกระทบกับการส่งออก นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างในร้อยๆกรณีที่กำลังเกิด และสิ่งที่เรากำลังเจอกันอย่างหนักหนาสาหัสกันอยู่ตอนนี้ก็คือโควิดเนี่ยบุกโรงงานไม่มีทีท่าว่าจะหยุด การสู้กับโควิดเนี่ยมันหนักพออยู่แล้วนะครับหากยังต้องมาสู้กับการเมืองด้านได้อายอดมันอาจจะล้มทั้งกระดานก็ได้ เห็นลุงตู่ใส่นาฬิกาสองเรือนเข้าประชุมครม.แล้วก็น่าเห็นใจครับนายกต้องใส่นาฬิกาวัดชีพจรวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดค่าออกซิเจนในเลือดในขณะที่พรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยสร้างแต่เรื่องขึ้นมาน่าอเนจอนาถจริงๆ